ใช่ไหมคะ จุดที่เรายืนก็คือจุด 8 ค่ะ
ชัดอันนี้ชัด
เมื่อกี้เราอยู่ที่ 10 ค่ะ
อ้าวไม่มีใครช่วยพี่ลีถือ
เมื่อกี้เราอยู่ 10 ใช่ไหมคะ 10 ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวอย่างกระดูกที่เราเจอคืออยู่บริเวณร่องนี้ค่ะ ซึ่งอายุคือ 130 ล้านปีใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ออกจากถนนออกจากพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ ออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเจอทางตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาค่ะที่หลุม 8 สังเกตหลุม 8 อยู่ไกลกว่าหลุมอื่นๆใช่ไหมคะ ซึ่งลักษณะอย่างนี้นะคะ คือสังเกตเส้น contour เส้นระดับความสูงของระดับน้ำทะเลไหมคะ มันอยู่แตกต่างกัน นี่คืออีกชั้นหินหนึ่งซึ่งอยู่ในช่วงของอายุประมาณ 140 ล้านปีค่ะ
โอ้โหมันเยอะขึ้นมาอีก
เสร็จแล้วทีนี้
อันเก่ากูก็งงแล้ว
แล้วมันเกิดกระบวนการของ รอยตีนเกิดได้ยังไงค่ะ รอยตีนเกิดได้ยังไง หินมันแข็งขนาดนี้จะมันเหยียบลงไปให้มันลอยได้ยังไงใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้เหยียบลงไปในหินอย่างนี้นะคะ สังเกตตรงนี้ไหมคะ สังเกตลักษณะที่มันคล้ายๆริ้วคลื่นไหมคะ ตรงไหนเนาะดร.จอยคะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนะคะ
เหยียบ
มันจะมี มันมีลักษณะคล้ายๆคลื่นน้ำใช่ไหมคะคลื่นน้ำคลื่นน้ำใช่คลื่นน้ำเสร็จเวลาที่เราไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ หรือว่าเที่ยวแม่น้ำเราก็จะไปเหยียบลงไปในโคลน เท้าเราก็จะลุม ภาษาไทยว่า บุ๋มลงไปยุบลงไปยุบลงไป ภาษาอีสานเรียกว่า หลุมลงไปนะคะหลุมลงไปโอเคค่ะหลุมลงไปปุ๊บนะคะหลุมลงไปปุ๊บแล้วมันก็ถกเท้าขึ้นค่ะถอนเท้าถกนี่ภาษาอีสานอยู่นะคะถกนี่ภาษาอีสานอยู่นะคะ ยกเท้าขึ้นค่ะยกเท้าขึ้นก็จะเป็นพิมพ์ใช่ไหมคะพิมพ์เสร็จพิมพ์นี้ก็จะถูกแดดค่ะแดดเผาจนคล้ายๆเป็นพิมพ์
พอนั่นโรงเรียนเลิกหรือไงครับ
ฮะ
ไอโรงเรียนเลิกมันค้างเหรอที่ก่อน
เดี๋ยวมันจะเป็นอาหารเย็นของเราค่ะ
ไอ้เหลียงมึงไปอยู่ที่อื่นไปกูจะพาเขา
เสร็จแล้วนะคะพิมพ์อันนี้มันก็จะแข็งเพราะโดนแดดเผาไหม้เสร็จฤดูกาลก็จะมีน้ำไหลมาค่ะไหลมาตะกอนก็จะลงไปในพิมพ์เสร็จแล้วชั้นนี้เขาเรียกว่าชั้นหินหินชั้นก็จะแตกออกเป็นชั้นๆ ชั้นบนหลุดไปชั้นบนเนี่ยถ้าบางทีเราไปเห็นที่อื่นอาจจะเห็นรอยตีนเนี่ยนูนขึ้น อย่าสงสัยทำไมถึงนูนนูนคือด้านบนค่ะ จะบอกได้ว่าหินอยู่ด้านบนแล้วพลิกกลับ แล้วก็จะเป็นรอยลึกลงไปอย่างที่เราเห็นนะคะรอยลึกตรงนู้นอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วทีนี้ค่ะใช่เสร็จแล้วทีนี้ แล้วที่นี่มีรอยไหนบ้างนะคะ เรามาหาเจ้าของรอยค่ะ ใครคือเจ้าของรอยนะคะรอยแรกเลยที่คุณพี่เจอใช่ไหมคะรอยตรงนู้น
ไม่เรียกพี่เลยวะ
อะไรคะ
พี่ของคุณปู่
โอ้
ได้เลยไปต่อ
ตาหนู 86 นะคะ
อ๋อพอดีใกล้ๆกับผมใกล้ๆผม
รอยทั้งหมดในที่นี้นะคะ มีเป็นของไดโนเสาร์3ชนิดค่ะ ก็คือกลุ่มของใครเจอกินเนื้อขนาดใหญ่แล้วบ้างคะ มีรอยเดียว เจอหรือยัง มีใครเจอหรือยังคะ
ตรงนู้นใช่นู้นเลย
จริงใครเจอคะ คนแรกพอนิมิตบอกว่าจะให้รางวัลนะคะ
ผมนะ
ใครนะใครนะ
พอช่วยบอกว่าผมด้วย
ผมชัดลึกอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ช่วยบอกผมหน่อย
มีรอยเดียวเท่านั้น ลักษณะของรอยคือเราเห็นเฉพาะกรงเล็บใช่ไหมคะ การที่เห็นเฉพาะกรงเล็บหมายถึงอะไรคะ
มันไม่ตาย
กระโดดกระโดด
ถูกต้องค่ะ มันต้องจ้ำโอ้ มันต้องจ้ำค่ะ มันกระโดดค่ะ
กระโดดต้องจาม
ลูกต้องถอดรองเท้าถึงจะมันจะเหมือนเหรอ
มันจะต้องจ้ำนะคะ มันจะจ้ำปุ๊บนะคะ เสร็จแล้วอีกรอยค่ะ อีกรอย
ป๋าฉลาดงี้ไม่ไปเอ็นทานอ่ะ
ตรงนู้นค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ที่เป็น3รอยนะคะ3รอย3รอยอย่างนี้นะคะแหลม
รถเหยียบได้มันไม่สึกหรอก
แหลมนะเห็นไหมแหลม เหมือนรอยตีนไก่เป็นของเจ้าตัวนี้ค่ะไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กนะคะ
มันไม่ได้บวช
รอยชัดนะสามสองรอยเนี่ย
ส่วนรอยที่ป๋าเจอค่ะป๋าเจอเนี่ยนะคะ
สองรอยไอ้รอยนี้รอยบนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เป็นไดโนเสาร์กินพืชค่ะเพราะป๋าชอบกินพืช
อันนี้เป็นพวกหนอน
กินเนื้อมากไม่ดี
เขาชอบ
ต่อสุขภาพ
กินหญ้า
ป๋าก็เลยกินพืชเป็น
ไม่
กินเด็ก
อาหาร
พืชก็ไม่ชอบเนื้อก็ไม่ชอบชอบกินเด็ก
ด้วย
โอ้ย ป๋าคะหนูเด็กพอไหมคะ
อันตรายอันตราย
เขาชอบกินหญ้าอ่อนด้วยหญ้าอ่อน
นะคะ หญ้าอ่อนเหรอคะ
โอเคโอเคไป
โอเค ตัวนี้เป็นของกินพืชเป็นอาหารอยู่นะคะ อยู่ในกลุ่มของอีกัวโนดอนนะคะ ส่วนตัวนี้กินเนื้อนะคะ เป็นคล้ายๆรอยตีนไก่ เป็นของกลุ่มของภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ เพราะว่าโชว์ความศักยภาพเก่งภาษาอังกฤษค่ะ Ornithomimosaur นะคะ หรือจริงๆก็คือพวกคล้ายๆนกกระจอกเทศค่ะ
พูดได้ชัดเจนมาก
พูดผิดก็ไม่มีใครรู้
ถูกดูชอบมากอย่างนี้แหละค่ะ แต่แล้วพวกที่จ้ำมีรอยเดียวเนี่ย เป็นของพวกกินเนื้อขนาดใหญ่นะคะ
อ๋อ
อนุมูลไม่ใช่อนุมานว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มของสยามโมไทรนัสเพราะว่าที่บ้านเราเจอโครงกระดูกของสยามโมไทรนัสใช่ไหมคะ
โอ้นี่เป็นนักข่าวที่ขี้เกียจที่สุดเลยเนี่ย
เสร็จแล้ว มีคำถามไหมคะว่า แล้วไดโนรอยเท้าพวกนี้จะเกิดประโยชน์อะไรกับเรานะคะ
ฮะ
เกิดค่ะ
ดู ฮะ
เมื่อกี้คุณพี่ใช่ไหมคะถามว่า
เฮ้ยแบบเรียกพี่เหรอโอเค
หนูให้เกียรติพี่ทุกคนค่ะ
ยอม โอเคยอมโอเค
รอยเท้าที่พี่บอกนะคะ
ครับ
ว่ารอยเล็กๆอย่างเงี้ย มันจะมีได้ไง มันจะมีได้ไงไดโนเสาร์ขนาดเล็ก รอยเท้าพวกนี้สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวนะคะ เป็นการสืบค้นรอยตีนรอยทางเดินของเขาได้นะคะ ดูลักษณะของรอยค่ะ ที่บ้านเราเจอมีหนึ่งนะคะ มีหนึ่งนะคะ มีนี่นะคะ ของกลุ่ม แล้วทีนี้มันก็จะมีสูตรของการคำนวณว่ารอยที่เราเจอค่ะ มีความเจ้าของรอยเนี่ย มันเดินหรือมันกระโดด มันเดินหรือมันเหยาะหรือมันวิ่งนะคะ
อ๋อ
มันก็จะมีสูตร ก็คือเราจะต้องวัด ความยาวของรอยตีนค่ะ เราจะลองนะคะ ความยาวของรอยตีน ตัวเอง
เป็นไง
ไม้บรรทัดเขาอยู่ไหนคะ
เออลุกขึ้นได้แล้วจะได้ไม่หายขี้เกียจนะ
คนไหนขี้เกียจอะป๋านักข่าวขี้เกียจอะ
ทีนี้ทุกคนคะทุกคนหาทางวัดค่ะ
ขี้เกียจ เดี๋ยวโดนตัดเงินเดือน
วัดค่ะ
แล้วตอนนี้ไดโนเสาร์ไปไหนหมดนะฮะ
ไดโนเสาร์ไปไหนหมดใช่ไหมคะ ไดโนเสาร์เนี่ยนะคะเป็นสัตว์ที่มีช่วงอายุตั้งแต่210ล้านปีถึง65ล้านปีค่ะ
ครับ
ปัจจุบันกี่ปีคะ 2,559
นิดเดียวเองนะ
นิดเดียวเองค่ะ ไดโนเสาร์พวกนี้มันสูญพันธุ์ไปเนื่องจากสภาพแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นหนูไม่อยากจะบอกว่ามันเกิดจากอุกกาบาตเพราะว่าจริงๆแล้วอุกกาบาตเป็นแค่หนึ่งประเด็นที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์
อืม
ปัจจุบันโลกเราร้อนมากไหมคะ น้ำท่วมเยอะไหมคะ ประเทศไทยไม่เคยเจอแผ่นดินไหวเจอที่เชียงรายเป็นไงคะตกใจ
อืม
เคยเจอสึนามิไหมเคยเจอเมื่อปี 2546 นั่นคือลักษณะที่ทำให้ ช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์มันมีชีวิตอยู่เนี่ยมันเกิดการอย่างนั้นขึ้นนะคะ แต่สาเหตุหลักก็คือมันเกิดจากการที่มีแรงพุ่งเข้ามาชนโลกของเราอย่างรุนแรงทำให้แผ่นเปลือกโลกเนี่ยมีการเคลื่อนตัวค่ะ พอเคลื่อนปุ๊บ มันก็ส่งผลให้ความร้อนภายในเปลือกโลกเนี่ยเปิดขึ้นมาเกิดส่งผลให้แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดพวกนี้มันก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตพวกนี้สูญพันธุ์ได้เสร็จแล้วพอสภาพแวดล้อมมันสงบ เจ้าพวกที่สูญพันธุ์ไปโลกก็ยังไม่ได้ว่าจะสงบสุขซะทีเดียวการที่ภูเขาไฟระเบิดมันก็จะมีปะทุหมอกควันใช่ไหมคะเหมือนที่ ขนาดแค่อินโดนีเซียมันพัดมาบ้านเราเรายังหายใจลำบากเลยอันนั้นในโลกมันมีการปะทุของภูเขาไฟอย่างรุนแรงขึ้นอย่างเงี้ย มันก็ทำให้พวก หมอกควันไปปกคลุมโลกของเราโลกเย็นตัวค่ะหนูบอกแล้วว่าไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานพออุณหภูมิมันลดลงปุ๊บ มันอยู่ไม่ไหวค่ะมันหนาวเย็นพวกนี้มันก็จะสูญพันธุ์มันก็จะตายลง
แล้วทำไมคนยังอยู่อ่ะ
คนเราเป็นสัตว์เลือดอุ่น
มาเอามาทีหลัง
เราสามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้
อ๋อ
อย่างหนูนี่เป็นคนขี้หนาวแต่ถ้าต้องเอาหนูไปอยู่ขั้วโลกเหนือหนูก็จะต้องหาทางที่จะ รอดชีวิตให้ได้เพราะหนูก็จะปรับสภาพ
จะไม่ตาย
โดยการ เอาไขมันที่มีน้อยนิดเนี่ย มาใช้
ไปตลาดซื้อที่ตลาด
แล้วทำไมเราเชื่อว่าไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย
เนื่องจากหนึ่งก็คือเขาหนึ่งก็คือเขาออกลูกเป็นไข่ อันที่สองเขามีผิวหนังเป็นเกล็ด
ใช่ที่
แล้วมันจะเทียบเคียงกับ
อันที่สามสะโพก
ความเป็นสัตว์ในปัจจุบันกับอดีตได้เลยครับ ว่าลักษณะอุณหภูมิจะต้องเป็นแบบ
เขาดูหนึ่งก็คือตอนนี้ก็คือมีการดูจากไอโซโทปของออกซิเจนในกระดูกค่ะ
ยิ่งไม่รู้เรื่องเลย
นั่นแหละยากอย่าดู
พอผ่าน
มันมีผ่าน
ประเด็นคือ
ประเด็นคือ
มันวัดได้ว่าเขาใช้
มันวัดได้ว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน บอกได้ถึง
อุณหภูมิในร่างกายเท่าไหร่
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
แล้วที่
มันประเด็นได้
เห็นเนี่ยไม่ใช่ตีนหมีนะ
หมีเป็นสัตว์กินเนื้อเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหมคะ
จะไม่เหมือนเลยใช่ไหม
อุ้งเท้าของหมีค่ะจะมีทั้งหมด
อ๋อ
หมีเป็นสัตว์ เลี้ยงลูกด้วยนมจะต้องมี5 นิ้ว
ห้า
นี่นะคะ
เอาแล้วหมีมันร่วมสมัยกับไดโนเสาร์ยังไง
เอ้าปลาวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
แล้วบรรยายทำไมเนี่ยจะพูดเรื่องไดโนเสาร์
อย่าถามมากเดี๋ยว
คุณพี่ถาม เราก็โชว์ว่าเราฉลาดก็เลยตอบ
อ๋อโอเคโอเค เอ้ยเราก็มันเกี่ยวอะไรไดโนเสาร์เนี่ย
โชว์ว่าฉลาดไง ทีนี้ ในส่วนของการคำนวณค่ะ คำนวณที่นี่นะคะ สูตรของมันหนูจะดูว่าความสูงของมันแค่ไหนหนูก็วัดจากช่วงก้าวค่ะช่วงย่างก้าวระหว่างตีนซ้ายกับตีนขวาตึงตึงตึงแล้วก็ใช้สูตรค่ะมันคือพวก ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กก็จะใช้ 4.5 4.5 นี่คือนักวิทยาศาสตร์เขาเก่งแล้วเขาคำนวณมาให้ละ
เป็นสูตรแล้วเรียบร้อย
ตัวเลขคงที่เนี่ย แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือมาวัดรอยตีนค่ะรอยช่วงก้าวของมันว่ามันก้าวยาวเท่าไหร่ พอได้รอยช่วงก้าวเสร็จปุ๊บคูณออกมาก็คือความสูงจาก
อย่างกับแมวเลยนะ
ฝ่าตีนค่ะถึงสะโพกค่ะถึงสะโพกของเขาแค่นั้นนะ
เดี๋ยวตัดนิดหนึ่งทำไมเรียกรอยตีนบ้างรอยเท้าบ้างเอาสักแน่เลยให้แน่เลยเออรอยตีน
จ้ะ หนูต้อง รอยตีนค่ะขอโทษรอยตีนนะคะรอยตีนไดโนเสาร์
เขาเริ่มพัฒนาเขาเริ่มพัฒนาเขาเริ่มพัฒนา
อ๋อ โอเค
อีเยี่ยมมากกับป๋า
โอเค <laughs>
นี่มี3 นิ้ว
ต่อครับต่อ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไม่จบ
ความสูงของมันลองวัดให้หน่อยค่ะว่ามันสูงเท่าไหร่มันยาวเท่าไหร่
ผมไม่ได้ไปดูน้ำตกผมจะเคืองให้
วิทยากรยิ่งชอบคน
ป๋าคะอย่าลืมนะคะรู้เรื่องบอกไปว่า target คือป๋าเลยนะคะ target หนู
เจ็บหมูป๋าเลยนะ
อะไรล่ะเฮ้ยมึงอะไรเกี่ยวกูเรื่องอะไรวะเนี่ยกูยังไม่รู้เลย
เขาเป็นสัตว์กินเนื้อนะป๋า
อ๋อสัตว์กินเนื้อเหรอ ผมสัตว์กินเนี่ย
19 ประมาณ22นะคะ22ขออนุญาตค่ะเก่งเลขค่ะขอใช้เครื่องคิดเลข
คูณด้วย
เก่งมาก
อ๋อแต่ละก้าวนี้
เก่งมากเอาโทษ
ความสูง 4.5
ไม่แล้วมันเข้ากันไหม ถ้าที่หนึ่งมาอันที่สองที่สองที่สาม
4.5 คูณ22เท่ากับ99เซนค่ะความสูงจากตีนถึงสะโพกเขา 99 เซนค่ะ
ไอตัวนี้น่าจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะเนี่ย
ตัวใหญ่เนาะ
เพราะว่าไอตัวนี้จะตัว
วัดช่วงขา
ตัวใหญ่ไหม
เล็กหน่อยใช่ไหม
แค่นี้ค่ะ
ไม่ใหญ่พวกนกอ่ะพวกนกไหม
ไม่ใหญ่ค่ะไม่ใหญ่พวกนกกระจอกเทศค่ะเขา
ตัวนี้มันตัวเล็กๆ
บ้า
คืออยู่ในกลุ่มของนกกระจอกเทศค่ะ
นี่แหละผม
อันนี้เหรอนี่
นี่โอเค
รู้
กลุ่มนกกระจอกเทศเหรอ
ผมได้รู้ว่า
เพราะนี่รอยเล็บมันชัดเจนมากเลย
ชาติกำเนิดผมอยู่ที่นี่เป็นสูตรสำเร็จรูป
อ๋อ เป็นสูตรสำเร็จรูปค่ะตัวเลขพวกนี้
แต่นั้นดูมันเป็นเริงยาวนะ
ป๋าวัดรอยตีนป๋าหน่อย 9 9 9ดูหน่อยขายาวเท่าไหร่
พวก
นี่ถ้ามีสมัยนี้นะไปทำไอ้คากิคงอร่อยนะ คากิ
หาเรื่อง
ขากี่ของ
ไดโนเสาร์ ของไดโนเสาร์
ก็ไม่แน่นะคะอาจจะอร่อยก็ได้ค่ะโอเคค่ะแล้วทีนี้
ไป
เอายัง
เอายัง
ค่ะ
ไปไหน
เดี๋ยว ในนามของสื่อนะครับเด็กคนนี้เก่งมากเลยปรบมือให้เขาหน่อยครับ
จบแล้วเหรอคะ
ยังเดี๋ยวตบใหม่
ยังไม่จบ
อ๋อเหรอคะ
เอาเร็วๆ
เดี๋ยวแล้วใครเจอจระเข้แคะบ้างหรือยังคะ
จระเข้
มีรอยจระเข้แคะด้วย
จระเข้แคะได้ไงก็ไม่ให้ไดโนเสาร์ไอ้ไม่ให้ทศกัณฐ์หยอดแล้วจระเข้จะแคะได้ไง
ลูกทำไมใส่รองเท้าสีเดียวกับหมวกป๋าก็วะ
ทศกัณฐ์หยอดไม่ได้เลยไม่มีจระเข้แคะครับ
อะไรวิษณุ วรนุชจะไปดูวรนุชอยู่ไหม
มรนุช